รถคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ เจ้าของมือเดียวเลย เรารับมาโดยตรง สีเดิมบางจากโรงงานทั้งคัน เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองพัน ซีซี นะครับ น็อตเดิมจากโรงงาน ไฟหน้าเดิมจากโรงงานไม่มีการเปลี่ยนนะครับ เอางี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยดีกว่า ไม่อยากให้ เก้าสิบเก้า นะครับ คอนโซลคอนโซลเนี่ยสวยจริงๆ กล้อง สามหกศูนย์ มีมาให้ เลขไมล์เพียงแค่ โอเคครับ วันนี้มาพบกับสวัสดีครับ WB สามหก garage นะครับ เราเจอกันอีกแล้วนะครับ หลังจากหายหาห่างหายไปหนึ่งสัปดาห์นะครับเนื่องจากผมท้องเสียนะครับ วันนี้ก็มีรถที่ส่วนตัวเนี่ยชอบมากๆอีกหนึ่งคันนะครับ C สอง สอง ศูนย์ D นะครับ ออปชั่นเต็มก็คือเป็น AMG Dynamic นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า นะครับ คันนี้นะครับ รถคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ เล่าประวัติให้ฟังนิดนึงครับ รถคันนี้เจ้าของมือเดียวเลย เรารับมาโดยตรงนะครับ แล้วก็ผู้หญิงใช้นะครับ แล้วก็ใช้รับส่งลูกเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะรถจะไม่ช้ำเลยนะครับ สีเดิมบางจากโรงงานทั้งคันนะครับ มาครับ มาดูที่ตัวห้องเครื่องก่อนแล้วกันนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ก็เป็นหัวใจหลักนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองพัน ซีซี นะครับ ตัวนี้อยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดค่อนข้างจะสูงนะครับ ประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยตอนที่ขายเป็นมือหนึ่งเนี่ยขายดีมากๆเลยนะครับ กับเจ้า C Diesel นะครับ เพราะประหยัดน้ำมันและการใช้งานเนี่ยค่อนข้างทนนะครับ ไม่มีปัญหาจุกจิกอะไรเลย อ่ะ มาสภาพของรถคันนี้ครับ ปั๊บ ตัวนี้จะเป็น อ่ะ น็อตเดิมจากโรงงานนะ ไม่มีการขยับนะครับ น็อตเดิมจากโรงงานนะครับ ที่แก้มนะครับ ไฟหน้าเดิมจากโรงงานไม่มีการเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ มอกสติกเกอร์นะครับ แล้วก็สติกเกอร์ฝาโปรงอยู่ครบนะครับ อ่าฮะ ไฟหน้าเดิมจากโรงงาน ภายในอย่างที่ผมบอกครับ เปิดมาเนี่ยสังเกตไปได้เลยครับ แผงประตู เอางี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยดีกว่า ไม่อยากให้ เก้าสิบเก้า นะครับ ใหม่ เพราะว่าเราทำการฟอกปุ๊บเนี่ยใหม่แบบนี้เลยนะครับ พอเป็นตัวท็อปเนี่ยจะมาพร้อมกับลำโพง Burmester นะครับ Memory Seat สามตำแหน่งนะครับ มีทั้งด้านคนขับแล้วก็ด้านคนนั่งด้านซ้ายนะครับ อ่ะ ส่องไปที่ความสวยของพวงมาลัยนิดนึงนะครับ พวงมาลัยเนี่ยผมให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยดีกว่านะครับ ไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นนะครับ สวยมากๆนะครับ คอนโซลคอนโซลเนี่ยสวยจริงๆนะครับ ถ้าหาอยู่รุ่นนี้เข้ามาดูที่ สามหก garage ได้นะครับ เข้ามานิดนึงดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับ เลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่นสองร้อยสามสิบแปด กิโล ถือว่าน้อยมากๆนะครับ เพราะใช้รับส่งลูกอย่างเดียวนะครับ คันนี้มาพร้อมกับอะไรบ้าง ฟังก์ชันนะครับ กล้อง สามหกศูนย์ มีมาให้ ก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านนี้ ที่สำคัญพิมพ์นิยมเยอะนะครับ สีดำเบาะแดงนะครับ หาได้ไม่ง่ายนะครับ อ่า นะครับ ดูสภาพเบาะหลังเนียนๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับ ใช้รับส่งลูกอย่างเดียวนะ เพราะนั้นจะใช้แค่เบาะคู่หน้านะครับ เบาะคู่หลัง เบาะด้านหลังก็จะแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ C สองสองศูนย์ D AMG Dynamic ครับ ตัวท็อปนะครับ มาพร้อมกับออปชันที่กล่าวไปนะครับ แล้วก็เจ้าของมือเดียวนะครับ ไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น นิดหน่อยนะครับ เข้าศูนย์ทุกระยะ สีเดิมบางจากโรงงานทั้งคันกับราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นราคาที่โคตรดีนะครับ ถ้าชอบสนใจนะครับ ติดต่อเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ กับ WB สามหก garage นะครับ ก็ยังไงชอบทางช่องทางการสื่อสารของเรานะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้นิดนึงนะครับ กราบเลยครับ อยากให้กดนิดนึงครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆของเรานะครับ กับ WB สามหก garage นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ของดีมาช้าอด ผมบอกเลย
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches.